สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ กมาพบกับแม่เพนอีกแล้วเนาะค่ะ ในวันที่ 29 เมษายน 2567 นะคะ ตรงกับวันจันทร์ค่ะ คลิปนี้แม่เพนก็จะมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเพื่อที่จะมาสรุปแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะหรือว่ามาสรุปของทุกเซียนทุกอาจารย์ที่ยังเหลือก็คือของอาจารย์ไสว ของแม่ลิ้ว ของเลขมีที่มา ปู่40สุดใจพารวยเนาะเป็นอยู่ห้าสำนักเนาะค่ะคลิปนี้ห้าสำนักพร้อมกันเลยรวดเดียวเลยนะคะ FC เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันว่าจะได้ตัวใดมื้อนี้เนาะ ปาดฮ้อนแท้ฮ้อนว่าตอนนี้ เที่ยงครึ่งเนาะเที่ยงครึ่งแล้ว บ่ไหวเลยฮ้อนคักฮ้อนแน่ค่ะ FC เหงื่อลงสะสะเนาะ นี่ค่ะกะก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้แม่เพ็ญจะพา FC มาเบิ่งผลงานของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ แต่อย่าลืมเด้อเนาะเขามาเบิ่ง คลิปนี้ของห้าสำนักห้าอาจารย์แล้ว ผู้ใดมักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ ผู้ใดที่ตามของเซียนใดอาจารย์ใด ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์คนละคอมเมนต์เด้อค่ะเนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะบนนอยพิเศษออก 433 ล่างออก 51 นอยปกติบนออก 696 ล่างออก 57 นอย VIP บนออก 230 ล่างออก 33จ้ะ นี่ค่ะ เอา โนโนอยู่ไหน นี่ค่ะ แล้วก็ มาเบิ่งของแม่ลิ้ว ผลงานแม่ลิ้วเมื่อวานนี้ให้มาวิ่งรูด 5 กับ 9 เนาะตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้ง 2 ตัวเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะเสียดายค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ให้มา 8 กับ 1 1 มา เมื่อวานนี้จับคู่หลุดไปเนาะค่ะ หลุดจ้า บ่เข้าเนาะของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ ส่วนของสุดใจพารวยให้วิ่งรูด3เม็ดเดียว3มาเนาะค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะ แต่ว่า3 4บ่แม่น3 4 33เนาะ แล้วก็30เนาะมานำกันตัวเลขวินเนาะของสุดใจพารวยก็จับคู่บ่เข้าเด้อเนาะ ส่วนเลขมีที่มาเมื่อวานนี้ ได้มา196ก็ตัดเล่นก็ได้96นอยปกติเนาะได้1นอย ค่ะ96ตรงๆค่ะ ส่วนของปู่ 40 อ้าว ของวันที่ 29 แล้วตัวนี้หมดแล้วเนาะ เอาผลงานของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ก็เบิ่งแล้วหมดแล้วไปค่ะ มาเบิ่งของปู่ 40 กันเลยค่ะ เจ้าแรกค่ะ วันที่ 29 เมษายน 2567 ค่ะ ฮานอยเจ้าแรกก็คือของปู่ 40 นะคะ FC กะมื้อนี้ปู่ให้มาฮานอยวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 กับ 0 เนาะ จับคู่ให้ 82 83 84 85 02 03 04 05 ค่ะ เน้นที่ 83 84 03 แล้วก็ 04 เด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ฮานอยปู่ 40 วันนี้ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 กับ 0 จับคู่ให้ 82 83 84 85 02 03 04 แล้วก็ 05 เน้นที่ 83 84 03 แล้วก็ 04 ค่ะ ได้ของปู่ 40 แล้วมาต่อของสุดใจพารวย วันนี้ฮานอยสุดใจพารวยให้มาวิ่งรูดบนล่าง 8 เม็ดเดียวเนาะค่ะ เลขวินก็จะมี 6 8 9 7 3 4 2 เนาะ จับคู่ให้ 68 69 60 08 29 54 42 27 แล้วก็ 93 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยเนาะ ฮานอยปู่ 40 และสุดใจพารวยเนาะ ของสุดใจพารวยวันนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 8 เม็ดเดียว เลขวินก็จะมี 6 8 9 7 3 4 2 จับคู่ 68 69 60 08 29 54 42 27 แล้วก็ 93 เนาะ นี่ค่ะ ได้แนวทางฮานอยวันนี้ของสุดใจพารวยและปู่ 40 แล้วเนาะ ก็ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่ฮานอยของอาจารย์ไสวค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 0 กับ 9 ค่ะ ตัวประกบแม่เพ็ญเขียนผิดเด้อค่ะ ปก จะ <laughs> ลืมอันรอเรือกับสระอะเนาะ เอาตัวประกบก็จะมี 8 4 1 3 5 จับคู่ให้มี 08 04 01 03 05 98 94 91 93 แล้วก็ 95 เนาะ นี่ค่ะ สามตัวที่เพิ่นมัก เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นมัก 480 แล้วก็ 150 ค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยวันนี้เนาะของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง0กับ9ค่ะ ตัวประกบก็จะมี8 4 1 3 5จับคู่ให้08 04 01 03 05 98 94 91 93แล้วก็95มื้อนี้เพิ่นมักมี480แล้วก็150เนาะ เอาเป็นหยังล่ะคำแพง นี่ค่ะอย่าลืมว่าตัวประกบของอาจารย์ไสวจะมักมาน้ำกันเด้อค่ะเนาะเอาได้ฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วมื้อนี้ไปต่อกันค่ะ อย่าลืมเอาไปตัดเล่นเด้อค่ะเนาะนี่เนาะอยู่ในนี่ค่ะ สามตัวนี้ตัดเล่นน้ำกันเด้อค่ะ FC ไปตัดเล่นค่ะ มาต่อของแม่ริ้วฮานอยแม่ริ้ววันนี้วิ่งลูดบนล่าง3กับ7ชุดเน้นก็มี02 04 27 29 57แล้วก็ชุดรองมี53 63 94กันเบิ้ล00 11แล้วก็77เนาะ ค่ะฮานอยรวมแม่ริ้ววันนี้วิ่งลูดบนล่าง3กับ7ชุดเน้นก็จะมี02 04 27 29 57ชุดรองมี53 63 94กันเบิ้ล00 11และ77ค่ะนี่ค่ะแคปหน้าจอค่ะแนวทางเนาะ แนวทาง ของอาจารย์ไสวแล้วก็แม่ริ้วแคปหน้าจอจ้า ได้แล้วไปต่อกันเลยค่ะ เลขมีที่มาวันนี้เล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเด้อค่ะเนาะได้มาวันนี้เน้นๆก็คือ183หรือ318เนาะ FC เนาะนี่ค่ะเอาสลับกลับไปมาค่ะแล้วก็ จับคู่ให้2ตัวมี18 13แล้วก็38 94 32 34 42เด้อค่ะเนาะนี่ค่ะ เลขมีที่มาวันนี้ฮานอยและลาวพัฒนาเนาะเล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาแคปหน้าจอไปพร้อมกันค่ะ ได้มา183หรือว่า318จับคู่ให้18 13 38 94 32 34และ42เนาะ ได้แล้วเนาะเลขมีที่มาวันนี้แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ FC ได้แล้วไปต่อที่ลาวพัฒนา อาจารย์ไสวค่ะ มื้อนี้อาจารย์ไสวได้มาเนาะ3ตัวที่เพิ่นให้ฮานอยเพิ่นให้เอามาเล่นลาวนำเด้อเนาะ480กับ150นี่ค่ะเอาไปตัดเล่นค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมักเนาะ มันจะลอยจอบลอยค่ะ บ่ออกฮานอยมันก็จะมาออกลาวเนาะ คันมันออกฮานอยแล้ว บางเทื่อมันก็จะมาออกลาวตื่มก็ได้เนาะค่ะ FC ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ ส่วนเลขวินเนาะ เพิ่นให้มาห้าตัว ให้มาจับคู่เล่นกันเลยเนาะ ก็คือ 14580 แม่เพ็ญก็จับคู่ให้ FC ได้ก็ 14 15 18 10 45 48 40 58 50 แล้วก็ 80 เนาะ นี่ค่ะ ถ้าจะเน้นก็เน้นที่ 58 และ 80 เนาะ เพราะว่าไปตรงกับ นี่ 8 48 ด้วย 15 ด้วยเนาะ ไปตรงกับเลขเพิ่นมักหรือว่าเลขฝันเลขนั่นเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาอาจารย์ไสววันนี้เนาะ ได้มาฝาก FC ทั้งช่องก็คือ 3 ตัว 480 150 เนาะ เลขที่เพิ่นมักเองส่วนโตเนาะ บ่แม่นเลขสูตรค่ะ แล้วก็เลขวินเลขสูตรเพิ่นมีห้าตัว ให้มามี 14580 เนาะ แล้วก็มาจับคู่ใส่เบิดเลยทุกตัวเลยค่ะ FC นี่ค่ะ ครบจบวงจรเลยเนาะ อยู่ในนี้ นี่ค่ะ ก็ 14 15 18 10 45 48 40 58 50 แล้วก็ 80 ค่ะ ได้แล้วเนาะ ของอาจารย์ไสวก็ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่ลาวพัฒนาแม่ริ้วเนาะ ลาวพัฒนาแม่ริ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 3 จับคู่เลขเด่นเนาะ หรือว่าเลขวินล่ะเนาะ เลขเด่นตัวประกบคู่ก็จะมี 0 1 3 4 8 9 เนาะ ชุดเน้นก็มี 0 1 3 04 ชุดเน้นเนาะ จับคู่ชุดเน้นมี 04 13 37 38 39 ชุดรองมี 09 18 14 และกันเบิ้ลมี 00 11 44 และ 99 เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาแม่ริ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 3 เลขเด่นมีให้เห็นก็มี 0 1 3 4 8 9 ชุดเน้น จับคู่ชุดเน้นมี 04 13 37 38 39 ชุดรองมี 09 18 14 กันเบิ้ล 00 11 44 และ 99 เนาะ แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไสวและแม่ริ้วค่ะ วันนี้ให้แคปหน้าจอเอาค่ะ เอาหลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์เนาะ ไปเบิ่งไปเทียบเทียนใส่กันว่า มาตัวใดตรงกันบ่ บ่ตรงบ่ ให้ FC ทั้งสองพิจารณาเอาเนาะ เอาไปต่อค่ะ ลาวพัฒนาของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 1 เนาะ วันนี้เน้นที่ 9 รอง 1 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูด เลขวินก็จะมี 3 9 4 0 1 5 ก็จับคู่ออกมาให้ได้มี 30 31 35 90 91 95 40 41 แล้วก็ 49 เนาะ นี่ค่ะ สามตัวบน 391 และ 459 เน้นที่ 391 ส่วนสองตัวเน้นที่ 91 เม็ดเดียวเนาะ แล้วก็มีเลขสี่ตัวมาฝากก็คือ 4591 ค่ะ นี่ค่ะ ของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างเนาะ 9 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 1 เลขวินก็มี 3 9 4 0 1 5 จับคู่ออกมามี 30 31 35 90 91 95 40 41 49 แล้วก็สามตัวบน 391 และ 459 เน้นไปที่ 391 เนาะ ส่วนสองตัวก็คือเน้นที่ 91 เม็ดเดียว แล้วก็เลขสี่ตัว ผู้ใดมักเล่นเลขสี่ตัวก็มี 4591 ค่ะเนาะ นี่ค่ะ ของสุดใจพารวยค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ ของปู่ 40 ค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาปู่ 40 วันนี้ วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 เนาะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 6 กับ 7 เนาะ ลาวพัฒนาของปู่ 40 วันนี้ จับคู่ให้มามี 69 60 61 79 70 71 สามตัวมี 670 เม็ดเดียวค่ะ ส่วนสองตัวเน้นที่ 60 และ 70 เด้อค่ะเนาะ ลาวพัฒนาปู่ 40 วันนี้ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 6 กับ 7 จับคู่ 69 60 61 79 70 71 สามตัวมี 670 เม็ดเดียว แล้วก็สองตัวเน้นไปที่ 60 และ 70 เนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ลาวพัฒนาสุดใจพารวย และของปู่ 40 วันนี้ผู้ใดมักอาจารย์ใด ชอบอาจารย์ใดก็ให้ตาม ก็ขอให้เฮงให้ปังกันทุกคนเด้อเนาะ แม่เพ็ญก็ได้สรุปแนวทางของห้าสำนักห้าอาจารย์ให้ FC ทางช่องแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจทุกๆ ท่านด้วยนะคะเนาะ เพราะว่าทุกท่านก็อากาศร้อน ต้องการกำลังใจ เห็นกำลังใจหลายๆ แฮ่งดีใจเนาะ ก็มีกำลังใจเฮ็ดสูตรดีๆ เด็ดๆ มาฝากพร้อมค่ะ เอา ก็ให้ดูแลสุขภาพกันดีๆ เนาะ อากาศร้อนเหลือเกินค่ะ FC วันนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ในมื้ออื่นค่ะ มื้อนี้จบสามคลิปแล้วนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ทุกๆ คลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ